สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับ อย่าทำร้ายตัวเองแรงเกินไปเมื่อคุณเทรดขาดทุนในแต่ละครั้งครับ ผมชอบสิ่งที่คุณยูมินะฮะเธอได้ทวีตไว้นะ อย่าทุบตีตัวเองครับ ในแต่ละครั้งที่คุณขาดทุน เพราะว่า แท้จริงแล้วการเทรดขาดทุนนั้น ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีฝีมือนะครับ แต่มันอาจจะเป็นเพียงแค่ หนึ่งจุดข้อมูลครับในภาพรวม ของการเทรดของคุณเท่านั้นครับ หนึ่งจุดข้อมูลก็ว่ามันก็เป็นเพียงแค่การเทรดหนึ่งครั้ง ของการเทรดอีกพันครั้งของคุณนะดังนั้น อย่าให้การขาดทุนแค่หนึ่งครั้ง เป็นเหตุผลในการทำร้ายตัวเองครับ ผมว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจมากนะเพราะว่า มีนักเทรดจำนวนไม่น้อยครับ ทำร้ายตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้น เป็นผู้แพ้อย่างยาวนานแล้วก็ ไม่สามารถกลับมาเทรดได้อีกเลยฮะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่โดนใจนักเทรดหลายคนนะเพราะผมเคยทำคอนเทนต์ประเภทนี้อยู่หลายครั้งกันแล้วก็ ชอบมากครับมีคนชอบมากเพราะว่าเออมันเป็นประเด็นที่ ดึงสติได้นะ ดึงสติได้ว่า แท้จริงอาการเทรดแค่หนึ่งครั้งอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นนักเทรดที่แย่นะครับ คุณไม่ได้ห่วยนะครับแต่มันก็เป็นเพียงแค่ ส่วนหนึ่งของการเทรดครับเพราะว่าการพ่ายแพ้การขาดทุนนั้น เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบเทรดเท่านั้นฮะ หรือแม้กระทั่งนะฮะ แรงๆนะคุณขาดทุนล้างพอร์ตนะ มันก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเส้นทางการเทรดนะครับ เพราะว่า มีนักเทรดจำนวนมากครับที่เป็นระดับ Market Wizard แล้วกันนะขอเอาตัวอย่างระดับที่พิสูจน์ได้นะ หลายคนนะครับที่เป็น Market Wizard นั้นหมดตัวครับ ครั้งหนึ่งหนุบหนับครับสองครั้งนี่เป็นเรื่องธรรมดาครับ บางคนใช้เวลาเป็นสิบปีนะ เรียกว่าใช้ชีวิตแบบ หมดตัวครับอย่างเช่นมาร์ตี้ชวานนะผมชอบมาก เขาเป็นนักวิเคราะห์หุ้นนะครับของหลักทรัพย์เลยนะบริษัทหลักทรัพย์แต่ เขาเอาเวลา ในการ ทำงานอะไปเทรดครับไปเล่นหุ้นนะ เชิงพื้นฐานครับ แต่ปรากฏว่าสิบปีของการ เล่นหุ้นเชิงพื้นฐานนั้นเขาไม่รอดฮะเขาอยู่ในสภาพที่หมดตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ จนกระทั่งจุดเปลี่ยนคือเขาเปลี่ยนสไตล์ไปเป็น day trade ครับเพราะว่าเฮ้ย ตรงจริตเว้ยมัน make sense ทำได้ดีกว่า แล้วก็ ปั้นพอร์ตโตมหาศาลเลยกลายเป็นแชมป์นักเทรดครับ นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ ให้ข้อมูลคุณว่าแม้แต่การหมดตัวหนึ่งครั้งสักหนึ่งครั้งเนี่ยนะหรือสองครั้งก็ตามพี่มาร์คมันนี่หมดตัวสองครั้ง ก็ไม่ได้ยืนยันการันตีว่าคุณเป็นคนที่ห่วย เป็นขี้แพ้ไม่ใช่นะครับมันเป็นเพียงแค่จุดหนึ่ง ของเส้นทางการเทรดคุณนะฮะแต่ถ้ามองงี้นะผมว่าโอ้โห คุณมีใจมากขึ้นนะ ที่สำคัญนะผมชอบที่พี่มาร์คบอกว่าการหมดตัวสักครั้งหนึ่งในช่วงต้นของการเทรดนั้น เป็นเรื่องดีสุด ที่นักเทรดคนหนึ่งควรจะเจอเพราะว่าถ้าคุณเจอการหมดตัวนะคุณจะซาบซึ้งใจแล้วโอ้การเทรด มันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยนี่หว่า ความเสี่ยงคือสิ่งที่อันตรายสุดเราต้องเคารพความเสี่ยงแล้วก็บริหารให้ดีครับ เมื่อก็ตามครับที่คุณบริหารความเสี่ยงให้ดีนะเมื่อนั้นแหละครับ เส้นทางการเทรดของคุณนั้นจะราบรื่นมากขึ้นอย่างน้อย คุณจะอยู่รอดได้ครับ ดังนั้นฮะอย่าวัดความสามารถของคุณ เพียงแค่การขาดทุนหนึ่งครั้งหรือการล้างพอร์ตหนึ่งครั้งไม่ใช่ ข้อสรุปทั้งหมดฮะ ความพ่ายแพ้ในทางการเทรดนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเลยครับ การขาดทุนหนึ่งครั้งเป็นเรื่องปกติมากเป็นเรื่องสิวๆเลยครับสำหรับยอดนักเทรดเพราะว่า นักเทรดสำเร็จนะครับ อย่างพี่มาร์คเนวนี่นะฮะ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายความนะครับ เทรดสองครั้งเขาผิดหนึ่งครั้งนะ ยิ่งเป็นนักเทรดสาย trend following ครับ win rate สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่านะครับ โหเทรดเทรดสามครั้งนี่ถูกหนึ่งครั้งนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องยอมรับได้ว่าการขาดทุนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดได้ครับ คุณจะไม่เสียใจกับมัน แต่คุณต้องเรียนรู้จากมันนะเพื่อจะไม่ผิดพลาดซ้ำเดิมอีกโดยเฉพาะนะครับ ไม่ผิดพลาดเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับ คุณต้องไม่เทรดแก้แค้น คุณต้องไม่ all in คุณต้องเคารพเรื่องของ position size ที่คุณอยู่รอดได้ยาวนานมากขึ้นแล้วก็อย่าทำความผิดพลาดซ้ำๆเดิมอีกครับนี่ครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นมืออาชีพครับ มือโปรนั้นไม่ได้ชนะตลอดเวลานะครับ อย่างที่บอกไปคือ win rate เขาเฉลี่ยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งสลับกันเงี้ยเป็นเป็นภาพใหญ่แต่ว่าความจริงอะ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายว่าคุณชนะหนึ่งแพ้หนึ่งสลับหรอกแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของ บางช่วงเวลาคุณมี win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางช่วงเวลาคุณมี win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อคุณเทรดมากพอครับค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือนี่คือความจริงของความหมายของการมี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย คุณไม่สามารถชนะตลอดเวลาครับแต่ คุณ สามารถที่จะ ทำให้ผลการเทรดโดยรวมคุณเป็นบวกได้ ถ้าคุณเทรดมากพอถ้าคุณคิดผิดและเสียน้อยและถ้าคุณคิดถูกได้มากกว่าหลายเท่าครับ ดังนั้นครับพยายามครับพยายามสร้าง mindset ใหม่ซะว่าให้มองความพ่ายแพ้หรือการขาดทุนนั้นเป็นเรื่องธรรมดาซะ เป็นส่วนหนึ่งของเกมครับ ผมชอบที่คุณยูมิบอกเราว่า การเป็นนักเทรดชั้นยอดนั้น คุณต้องมองเกมการเทรด ให้มันถูกต้อง เกมการเทรดถูกต้องนั้น มันไม่ใช่ มุมมองที่เราใช้แบบเราใช้ชีวิตทั่วไปนะไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นมุมมองที่มันแตกต่างจากการใช้ชีวิตทั่วไปครับ คือเรามองว่าคุณต้องมองว่าการเทรดนั้นไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูกครับ แต่เป็นเรื่องของการทำตามระบบครับ แตกต่างจากการใช้ชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตเราจะมองว่า ถ้า ถ้าขาดทุนแสดงว่าผิด ถ้ากำไรแสดงว่าถูก นั่นไม่ใช่ครับ เราต้อง beyond เหนือชั้นไปคือมองว่าการขาดทุนก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบ การกำไรก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งระบบ เพียงแต่ว่าระบบคุณนั้นต้องขาดทุนแล้วเสียน้อย กำไรได้มากกว่าหลายเท่า แค่นี้พอครับ ให้มองให้เป็นจุดข้อมูลเงี้ยไปนะ แล้ว คุณจะ อยู่เหนือ กว่านักเทรดทั่วไปที่เป็นผู้แพ้ได้ครับ ดังนั้นฮะ คุณจำเป็นจะต้องฝึกนะครับ ฝึกทำ สิ่งเหล่านี้ครับ คือทดสอบระบบครับ ว่า มันนั้นมีความได้เปรียบในระยะยาวครับ ฝึกฝนทำซ้ำแล้วเข้าใจว่า เออ ช่วงเนี้ย ตลาดแบบเนี้ย ระบบนี้ไม่ค่อย work เว้ย ลด position size ลง ตลาดช่วงเนี้ยระบบ work ว่ะ เพิ่ม position size ตามโควต้าที่มันเหมาะสมถูกต้องครับ ที่สำคัญครับ ต้องวางกฎการเทรดให้ชัดเจนครับ แล้วก็เทรดตามอย่างมีวินัยครับ นี่คือสิ่งสำคัญในการเทรดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะว่าการขาดทุนนั้นเป็นแค่จุดหนึ่งของเส้นทางคุณครับ เป็นแค่จุดหนึ่งของระบบคุณฮะ อย่าให้มันมีคุณค่ามากพอที่จะทำลายตัวเองครับ ไม่ใช่ครับ ให้คุณเลือกใช้ระบบที่มีความได้เปรียบ จะว่าอะไรนะ ทุกระบบครับ ไม่ว่าจะซื้อตาม indicator ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบ breakout ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตามฟิโบนัชชีไม่ว่าจะเป็นการซื้อเมื่อ ที่ราคาเด้งจากแนวรับอะไรก็ตามนะ ผมมั่นใจว่าทุกระบบมีความได้เปรียบเสมอ ถ้าคุณคิดผิดและเสียน้อย และคิดถูกได้มากกว่าหลายเท่า ไม่ว่าจะใช้สูตรไหนนะ indicator ไหน อะไรก็ตาม คุณมีความได้เปรียบ แน่นอนครับเพียงแต่ว่าคุณต้องรู้ว่าเออ ช่วงเวลาแบบเนี้ย ซื้อแบบกลยุทธ์ที่คุณใช้อ่ะมัน work เว้ย ช่วงเวลาแบบเนี้ยช่วงเวลาอีกแบบนึงใช้แล้วไม่ work คุณต้องมีการ backtest บันทึก แล้วก็จนกระทั่งคุณ รู้ลึกรู้จริงเข้าใจมัน ทำซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างมีวินัยครับ แล้วกำไรจะ ตามเองในระยะยาวครับจำนวนการเทรดที่มากพอกำไรติดมือแน่นอนเนี่ยแหละ จึงเรียกว่า positive expectancy ไง ดังนั้นครับ อย่ามองว่าการขาดทุนนั้นเป็นความพ่ายแพ้ไม่ใช่ครับ แต่ มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดของระบบเทรดคุณฮะ แล้วไปดูซิว่าเอ้ยคุณแพ้เพราะอะไร แพ้เพราะว่าทำตามแผนไหมถ้าทำตามแผนโอเค ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ คุณก็ตัดขาดทุนตามแผนละ เป็นแค่ส่วนหนึ่งในระบบคุณทำดีสุดแล้ว แต่ถ้าคุณแพ้เพราะว่าเฮ้ยคุณใช้อารมณ์ไว้คุณละเมิดกฎ ค่อยไปแก้ไขมันครับ โดยสรุปนะครับ อย่า ตัดสินตัวเองว่าเก่งไม่เก่งจากการขาดทุนนะครับ แต่ให้ดูว่า คุณนั้นขาดทุนเพราะว่าอะไร ขาดทุนถ้าคุณทำตามแผนก็โอเคครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ถ้าขาดทุนเพราะว่าคุณละเมิดกฎละเมิดแผน เออ ต้องหาทางแก้ไขต่อไป มนุษย์เราอะครับ เราเป็นมนุษย์นะฮะ เกมการเทรด ไม่ได้ออกแบบมาให้มนุษย์ทุกคนนั้นชนะนะฮะ ย้ำนะครับว่าเกมการเทรดไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มนุษย์ทุกคนชนะ แต่ ออกแบบมาเพื่อให้ยอดมนุษย์เขาชนะครับ ดังนั้นยอดมนุษย์ที่ถูกต้องนะ เขาจะไม่ ให้ความหมายความพ่ายแพ้ว่า ตัวเขานั้นแย่ห่วยนะครับ ไม่ใช่ เขาแค่รับรู้ว่าเออ ฉันแพ้ฉันขาดทุน แล้วก็ หาซิว่าแพ้เพราะอะไร ถ้าขาดทุนหรือแพ้เพราะทำตามกฎโอเค เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าคุณขาดทุนและแพ้ ก็ แล้วมีเหตุผลว่าคุณนั้นละเมิดกฎ คุณทำอะไรไม่ดี ไม่เป็นไรครับ ยอมรับเราทำมาแล้ว แล้วแก้ไขดีขึ้น ถ้าคุณแพ้ แล้วคุณดีขึ้น ถ้าคุณแพ้แล้วคุณเก่งขึ้น ถ้าคุณแพ้แล้วคุณรัดกุมมากขึ้น ถ้าคุณแพ้แล้วคุณได้กำไรมากขึ้นนะ นั่นแหละคือการแพ้เพื่อชนะนะครับ ก็เป็นไอเดียไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ